สวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่อยากแพร่มฟุตบอลรายการที่จะมาเจาะลึกทุกแง่มุมทุกข่าวคราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันครับ ทุกคนครับชัยชนะ2-1 ในศึกแดงเดือดที่เราบุกไปเด็ดปีกหงแดงถึงถิ่นแอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ มันยังหอมหวานไม่จางหายชัยชนะนัดนี้ถูกยกให้เป็นชัยชนะที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดภายใต้การกุมบังเหียนของรูเบน อโมริมเลยทีเดียว แต่ทุกคนครับชัยชนะนั้นจะถูกทดสอบในทันที และบทพิสูจน์นี้อาจจะบอกเราได้มากกว่าเกมที่แอนฟิลด์เสียอีก นั่นคือเกมในวันเสาร์นี้ครับ ที่เราจะเปิดโรงละครแห่งความฝันโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเจ้านกนางนวล Brighton แอนด์โฮฟอัลเบียนคำถามที่สำคัญตอนนี้ก็คือเราสามารถนำความใส่ใจในรายละเอียด และ passion แบบเดียวกันกับในเกมแดงเดือดมาใช้กับเกมที่ความยิ่งใหญ่น้อยกว่านั้นได้หรือไม่ อย่าลืมว่า Brighton กำลังอยู่ในฟอร์มที่กำลังมานะครับ พวกเขาเพิ่งปราบนิวคาสเซิลกับเชลซีและยันเสมอวูฟแฮมตันมาได้ และที่สำคัญที่สุด Brighton บุกมาชนะที่โอลด์แทฟฟอร์ด 3 ครั้งหลังสุดที่มาเยือน และที่เจ็บปวดก็คือ พวกเขาเป็นทีมที่ดีกว่าเราอย่างชัดเจน ดังนั้นรูเบน อโมริมรู้ดีว่าการสร้างโมเมนตัมจากชัยชนะ 2 นัดติดกันในลีกนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกแท็กติกของเกมนี้ ผมอยากจะมาสแกนฟอร์ม 4 คุ้มกำลังใหม่ของเราก่อน เพราะในเกมที่ลิเวอร์พูลทั้ง CEO โอมาเบอราดาและผอ.ฟุตบอลเจสันวิลค็อกต่างก็พอใจมากที่ได้เห็นบทบาทของ 4 แข้งใหม่ที่เราทุ่มเม็ดเงินมหาศาลไปกว่า 225.32 ล้านปอนด์และนี่คือแฟบโฟชุดใหม่ของเราครับ มาเธอุส คุนญ่า ไบรอัน เอ็มบิวโม่ และเซนเนอร์ ลัมเมนส์ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงในเกมที่แอนฟิลด์ขณะที่เบนจามิน เชสโก้ก็มีบทบาทสำคัญในฐานะ super sub แหล่งข่าววงในสโมสรเชื่อว่าคุนญ่าและเอ็มบิวโม่แสดงให้เห็นแล้วที่แอนฟิลด์ว่าทำไมยูไนเต็ดถึงต้องคว้าตัวพวกเขามาร่วมทัพ ทั้งคู่มี character ที่ต่างกันครับ คุนญ่าเป็นคนที่เปิดเผยนะ ส่วนเอ็มบิวโม่จะเก็บตัวมากกว่า แต่ทั้งคู่ก็มีความมั่นใจที่แน่วแน่เหมือนกันสำหรับคุนญ่าแหล่งข่าวบอกว่าเขายอดเยี่ยมมากในทุกสถานที่ คือทีมงานเนี่ยเคยเดินเตือนมาว่าคุนญ่าอาจจะรับมือยากหน่อย และก็อาจจะเป็นปัญหา แต่กลายเป็นว่าการทำงานกับตัวของคุนญ่าเนี่ยแทบจะเป็นบวกล้วนๆ ส่วนตัวแล้วเขาก็ยังสนิทกับลุคชอด้วยนะครับ ทั้งๆที่ในทีมมีนักเตะที่พูดภาษาโปรตุเกสอยู่เพียบ และแน่นอนครับคุนญ่าก็มีช่วงเวลาที่ลำบาก แหล่งข่าวยอมรับว่าเขาต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บ hamstring ที่ทำให้พลาดเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ ตอนนั้นเขาก็ยืนยันกับอโมริมนะว่าตัวเขาฟิตพอ แต่เขาก็ไม่ได้สตาร์ตต่ออีก 2 สัปดาห์ และพอมากลับมาในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเขาก็ฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐาน ซึ่งก็น่าจะเกิดจากความที่ตัวเขาเนี่ยกระหายจะกลับมาสู่ทีมตัวจริงมากเกินไป แต่ในเกมกับลิเวอร์พูลครับ สตาฟของยูไนเต็ดก็ทึ่งกับฟอร์มของคุนญ่ามาก โดยเฉพาะการ control เกมในช่วง 10 นาทีสุดท้าย มีแหล่งข่าวในห้องแต่งตัวครับ เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าการเก็บบอลและความสามารถในการพาบอลไปข้างหน้าของคุนญ่าช่วยลดความกดดันให้กับบรูโน่แฟร์นันด์ได้เยอะเลย สถิติของคุนญ่าในเกมกับลิเวอร์พูลครับ ลงเล่น 90 นาที สัมผัสบอล 55 ครั้ง วางบอล 29 ครั้ง ซึ่งก็มีความแม่นยำถึง 24 ครั้ง สับไกล 2 ครั้ง และก็เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง 2 ครั้ง พอพูดถึงคุนญ่าแล้วเราลองมาดูไบรอัน เอ็มบิวโม่กันบ้างครับ นี่คือเป้าหมายคนแรกของเราในซัมเมอร์ที่ผ่านมา และเขาก็สามารถทำประตูแรกในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลได้ และสิ่งที่สตาฟของยูไนเต็ดประทับใจในตัวเอ็มบิวโม่ก็คือความคงเส้นคงวาของเขาครับ เขาได้สตาร์ทในเกมพรีเมียร์ลีกครบทั้ง 8 เกม และตอนนี้เขาคือดาวซัลโวสูงสุดของทีมที่ 3 ประตู สถิติของเอ็มบิวโม่ลงเล่น 90 นาที สัมผัสบอล 33 ครั้ง ผ่านบอล 15 ครั้ง มีความแม่นยำถึง 12 ครั้ง แต่ที่น่าสนใจก็คือเขามีโอกาสยิงถึง 3 ครั้ง แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้เลยนะครับมาที่เบนจามิน เชสโก้ครับ อาจจะโชคร้ายที่ต้องหลุดไปนั่งสำรองที่แอนฟิลด์เพื่อให้คุนญ่าลงเล่น แต่เขาก็มีส่วนสำคัญกับประตูชัยนะ การแทงบอลทะลุช่องของเขาไปให้คุนญ่า คือจังหวะที่นำไปสู่ลูกเตะมุมที่แฮร์รี่แม็กไกวร์มงส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายได้ ก่อนเกมนี้นะครับ กองหน้าค่าตัว 74 ล้านปอนด์ยิงไป 2 ประตูใน 2 เกม และสตาฟในยูไนเต็ดก็พอใจกับ Impact ของเชสโก้มาก ทีมงานของยูไนเต็ดย้ำเลยนะครับว่าเชสโก้คือการอัปเกรดที่เหนือกว่าลาสมุทฮอยลุนมาก ถึงแม้ว่าฮอยลุนจะยิงไป 4 ลูกแล้วกับนาโปลี แต่คนที่ทำงานกับเชสโก้ไม่ได้สนใจเลย เพราะว่าการเล่นตอนที่ไม่มีบอลหรือว่า play off the ball ของฮอยลุนอ่ะคือปัญหาใหญ่สำหรับอโมริม ในขณะที่การแย่งบอลหรือว่า ball winning และการจ่ายบอลของเชสโก้ได้รับคำชมจากโค้ชของยูไนเต็ดเป็นอย่างมาก และเหล่านักวิเคราะห์ก็สังเกตว่าตอนที่เชสโก้ถูกเปลี่ยนลงมาแทนเมสันเมาท์ในนาทีที่ 61 แม้ว่ามันจะไม่ใช่การเปลี่ยนตัวแบบตำแหน่งต่อตำแหน่ง แต่รูปทรงของทีมก็ยังสามารถรักษาระดับไว้ได้ และนี่คือสถิติของเชสโก้จากการลงเล่น 29 นาทีครับ สัมผัสบอล 19 ครั้ง ผ่านบอล 13 ครั้ง แม่นยำถึง 8 ครั้ง ยิง 1 และก็เลี้ยงผ่านไป 1 ครับ และคนสุดท้ายเซนเนอร์ ลัมเมนส์ในทวารของเราครับ แหล่งข่าวในยูไนเต็ดยอมรับอย่างเปิดอกเลยว่า พวกเขาไม่ได้วางแผนที่จะเซ็นผู้รักษาประตู แต่อโมริมบีบให้สโมสรต้องทำ เพราะความไม่สบายใจของเขาเกี่ยวกับอังเดโอนาน่าที่ออกอาการเหวอบ่อย และการที่ลาเมนถูกโปรโมทขึ้นมาเป็นมือหนึ่ง มันเกิดขึ้นพร้อมกับการชนะในลีก 2 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2024 และแฟนบอลที่เข้าชมเกมก็เริ่มเปรียบเทียบเขากับปีเตอร์ชไมเคิลแล้ว แน่นอนครับ แหล่งข่าวที่รู้ลึกในยูไนเต็ดก็เตือนให้ระวัง พวกเขาชี้ไปที่จังหวะหวาดเสียวที่ลัมเมนชนกับบรูโน่ในนัดเดบิวต์กับซันเดอร์แลนด์ หรือจังหวะที่รับบอลพลาดในครึ่งแรกที่แอนฟิลด์ แต่ครับ สิ่งที่ทำให้ทีมงานยูไนเต็ดประทับใจก็คือปฏิกิริยาของลัมเมนส์ต่อความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเหล่านั้น เขาไม่ได้ตื่นตระหนก เขามีความนิ่งมากพอ และความนิ่งของเขาคือสิ่งที่ทุกๆคนโหยหา หลังจากที่ต้องเจอกับความลนลานขององเดโอนาน่ามาตลอด อีกทั้งลัมเมนก็ยังปรับตัวได้ค่อนข้างง่าย และที่ดีที่สุดคือค่าตัวเขาแค่ 18.2 ล้านปอนด์ ซึ่งมันทำให้ยูไนเต็ดมีพื้นที่หายใจที่จะไปหาโกที่เก่งกว่านี้ในปีหน้า ถ้าหากมือกาวเบลเยียมคนนี้เกิด crack หรือว่าฟอร์มหลุดขึ้นมา ทีนี้เรามาดูเกมเกี่ยวกับ Brighton บ้างครับ นี่คือทีมที่กลายเป็นของแสลงของเราไปแล้ว ดูตารางนี้สิครับ นี่คือตารางคะแนนเฉลี่ยต่อเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเจอกับคู่แข่งในลีกตั้งแต่ฤดูกาล 2021 ถึง 2022 Brighton อยู่ล่างสุดคู่กับแมนซิตี้ครับ เราเจอกับพวกเขา 8 เกมชนะแค่ 2 เสมอ 0 แพ้ถึง 6 เก็บแต้มเฉลี่ยได้ 0.8 แต้มต่อเกม แล้วทำไมเราถึงแพ้ทางพวกเขานัก แม้ว่า Brighton จะเปลี่ยนโค้ชมา 3 คนทั้งพอตเตอร์ เดเชบี้ และตอนนี้ก็คือเฮอร์เซเลอร์ แต่กลไกการเล่นของพวกเขาก็ยังคงที่ จุดที่พวกเขาทลายแนวรับของเราได้ตลอดก็คือการทำประตูจากลูก cutback และความผิดพลาดของผู้รักษาประตู ย้อนไปในปี 2022 ยุคพอตเตอร์นะครับ ประตูแรกก็เกิดจากทอสซาแทงบอลให้กับแดนนี่เวลเบกที่วิ่งตัดหลังแม็กควายก่อนที่เวลเบกจะ cross ต่ำไปเสา 2 ให้ปาสคาลกอสแปแบบโล่งๆ ต่อมาเดือนกันยาปี 2023 ยุคเดเชบี้ ประตูแรกก็มาจากการ cutback ฝั่งขวา เวลเบกวิ่งสอดเข้ามาในเขตโทษตัดหน้าคาเซมิโร่แล้วก็ยิงลูกนั้นเข้าไป และนี่คือความท้าทายที่อโมริมต้องแก้โดยเฉพาะแดนนี่เวลเบกที่กำลังฟอร์มฮอตยิงไป 4 ประตูใน 3 เกมหลังสุด รวมไปถึงเขาคือผู้เชี่ยวชาญในการดึงคู่ต่อสู้ออกจากตำแหน่ง แนวทางการเล่น direct football หรือวางบอลยาวใส่ลิเวอร์พูลมัน work มากในการหยุดการ pressing ของลิเวอร์พูลแต่แนวทางเดียวกันนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลในการเจอกับ Brighton เหมือนกันครับแน่นอนครับอโมริมมีแรงจูงใจส่วนตัวกับเกมนี้ด้วย ครั้งล่าสุดที่ Brighton มาเยือน อโมริมประเมินผลงานโดยเรียกทีมของเขาเองว่าอาจจะเป็นทีมที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วอย่าลืมนะครับ ครั้งนั้นเขาจัดหนักในห้องแต่งตัวจนทีวีจอใหญ่พังกันไปเลย ดังนั้นการคว้าผลการแข่งขันที่ดีในครั้งนี้มันจะเป็นความหมายที่สำคัญมากกว่าเดิม และความทุ่มเทที่อโมริมต้องการก็ถูกแสดงให้เห็นแล้วโดยคุนญ่านี่แหละครับเขากลับมาจากการรับใช้ทีมชาติบราซิลที่ญี่ปุ่น แต่คุนญ่าเลือกที่จะเข้าแคริงตันในวันพฤหัสเพื่อมา recovery ร่างกายคนเดียว คาเซมิโร่ก็มาเหมือนกัน และทั้งคู่ก็ได้ลงตัวจริงที่แอนฟิลด์นี่คือทัศนคติที่อโมริมต้องการจากขุนพลของเขาครับ ทีนี้เราลองมามองที่ตลาดซื้อขายในอนาคตระยะยาวกันบ้างครับ เพราะมีรายงานว่ายูไนเต็ดเปิดกว้างที่จะเพิ่มมิดฟิลด์ใหม่ถึง 2 คนในปี 2026 อโมริมกำลังมองหาความเร็วและความแข็งแกร่งในแดนกลาง โดยเฉพาะเมื่ออนาคตของคอบบี้เมนูยังไม่แน่นอน และไม่แน่นะครับบรูโน่ แฟร์นันด์ก็อาจจะถูกขายในซัมเมอร์หน้า และนี่คือ 6 รายชื่อมิดฟิลด์ที่อยู่ในลิสต์ครับ คนแรกก็คือคาร์ลอส บาเลบาของ Brighton เขายังเป็นเป้าหมายหลักของเราครับ แต่ Brighton ปฏิเสธที่จะขายเขาในเดือนมกราคมนี้อย่างสิ้นเชิง ถัดมาเป็นอังเกโล สติลเลอร์จากสตุตการ์ดนี่คืออีกชื่อที่น่าจับตา มีรายงานว่าเขาสนใจที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกยูไนเต็ดยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอในซัมเมอร์ แต่กำลังมอนิเตอร์สตีเลอร์อยู่ เขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 35 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งเรื่องของสตีเลอร์นะครับ ผมก็ได้พูดถึงในรายการรอบรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดไว้แล้ว ถ้าใครสนใจก็ตามมาดูกันนะครับ ที่ช่องอยากแพร่มฟุตบอลของเรานะครับ คนต่อมาก็คือคอนเนอร์ กาลาเกอร์จากแอตเลติโกมาดริดครับ คนนี้เป็นไปได้ที่จะย้ายทีมเดือนมกราตัวเขาเปิดกว้างที่จะกลับอังกฤษ และกำลังดิ้นรนหาเวลาลงสนาม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยลง 9 นัด แต่ยังไม่เคยเล่นได้เต็ม 90 นาทีเลยยูไนเต็ดเคยพยายามยืมตัวในช่วงซัมเมอร์ แต่ว่าแอตเลติโกมาดริดอยากขายขาด ตอนนี้แอตเลติโกมาดริดต้องการค่าตัวของคาราเกอร์ 35 ล้านปอนด์ขึ้นไปยูไนเต็ดก็ยังคงต้องการสูตรยืมตัวมากกว่า ถัดมาคนที่ 4 ครับ อดัมวอร์ตันจากคริสตัลพาเลซยูไนเต็ดก็เป็นหนึ่งในหลายทีมที่จับตาดู แต่ตัวนักเตะยังไม่ได้เรียกร้องขอย้าย และไม่น่าจะย้ายกลางซีซั่นอย่างแน่นอน คนต่อไปที่มีข่าวอีกเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือเอเลียต เอนเดอร์สันจากนอตติงแฮมฟอเรสต์คนนี้ก็เป็นที่ชื่นชอบเช่นกันครับ แต่ตัวนักเตะก็ไม่เต็มใจที่จะย้ายทีมกลางฤดูกาลเช่นกัน และคนที่ 6 ครับ อังเดซานโตสของเชลซี นี่คือเป้าหมายที่ทะเยอทะยานมาก แต่จุดยืนของเชลซีเขาชัดเจนครับ คือไม่ขาย สิงโตน้ำเงินครามเพิ่งปฏิเสธอัลคาชีอาจากซาอุไป และตอนนี้ตัวของซานโตสเองก็พอใจกับนาทีที่เขาได้ลงเล่นให้กับเชลซี และวันนี้เราก็มาปิดท้ายกันด้วยข่าว wonderkid ครับ ในเมื่อขณะที่ทีมชุดใหญ่กำลังเตรียมตัว รูเบน อโมริมก็ได้เรียกดาวรุ่งวัยเพียง 15 ปีอย่างเจเจ กาเบรียลขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วย เกเบรียลเล่นเป็นตัวหลักให้ทีม U18 ของดาร์เรน เฟลตเชอร์ในฤดูกาลนี้ ทั้งๆที่เขาเพิ่งอายุ 14 ในตอนเริ่มซีซั่น แต่ฟอร์มเขาร้อนแรงมาก กระทุ้งไป 7 ประตูจาก 6 นัดแรก และด้วยการพัฒนาที่รวดเร็วนี้เอง อาโมริมจึงบอกกับเจ้าหนูคนนี้ว่า เขาจะดึงขึ้นมาซ้อมกับทีมซีเนียร์เป็นครั้งเป็นคราว และล่าสุดเขาก็ได้ลงเล่นในเกมซ้อมรูปแบบ 11 ต่อ 11 คนเต็มรูปแบบกับทีมชุดใหญ่แล้ว ก็ต้องบอกว่าเจสันวิลค็อกผอ.กีฬาของเรามีบทบาทสำคัญในการโน้มน้าวให้เกเบรียลอยู่กับสโมสรต่อไป และเขาก็เคยได้รับเชิญให้นั่งในบ็อกซ์ผู้บริหารในเกมเปิดฤดูกาลกับอาร์เซนอลด้วย และนี่คือสถานการณ์ของยูไนเต็ดในตอนนี้ครับทุกคน ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ คุณให้คะแนนแฟบโฟของเราเท่าไหร่ในเกมวันเสาร์นี้ เราจะล้างอาถรรพ์ Brighton ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้หรือไม่ และในลิสต์มิดฟิลด์6คนนั้น ใครคือคนที่ทุกคนอยากเห็นในสีเสื้อของปีศาจแดงมากที่สุด คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามอยากแพร่มฟุตบอลครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ